ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
วันนี้ Health Check จะพาไปจับสัญญาณที่มากับความอ้วนนะครับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขบอกเอาไว้นะครับว่าสถานการณ์โรคอ้วนในปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและอย่างที่เราทราบนะครับว่าโรคอ้วนเป็นเพียงใบเบิกทางให้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเกิดขึ้นตามมาอย่างมากมายอย่างเช่นเบาหวานความดันสูงหรือโรคหัวใจเป็นต้นส่วนอีกโรคที่เกิดขึ้นได้ถ้าคุณอ้วนก็คืออัมพาตนะครับได้ยินแบบนี้ผมนี่สยองเลยเพราะแต่ละโรคนั้นอันตรายทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นสังเกตตัวคุณเองเลยนะครับว่ามีเส้นรอบพุงเกิน 90 เซนติเมตรหรือ 36 นิ้วในชายหรือเกิน 80 เซนติเมตรหรือ 32 นิ้วในผู้หญิงหรือไม่แล้วยิ่งมีอาการชาตามแขนขาหรือใบหน้าตามัวปวดหัวพูดลำบากด้วยแล้วล่ะก็คุณอาจตกอยู่ในความเสี่ยงก็ได้นะครับช่วงหน้าเรามาคุยกับคุณหมอกันนะครับ
ความอ้วนเนี่ยทำให้เรามีความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง รวมถึงภาวะอ้วนเองเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆได้มากขึ้น
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
วันนี้แพทย์หญิงวรรณวดี ลักษณ์สุรพันธ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลพญาไท1จะมาเล่าให้เราฟังถึงความเชื่อมโยงของ2โรคนี้กันนะครับ
ความอ้วนเนี่ยทำให้เรามีความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง รวมถึงภาวะอ้วนเองเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆได้มากขึ้น เพราะว่าการที่เรามีภาวะเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ไขมันเนี่ยไปพอกบริเวณหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดนี่มีภาวะเสื่อมมากกว่าปกตินะคะโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ มักจะเกิดจากการที่เส้นเลือดในสมองเนี่ยมีภาวะตีบนะคะ หรือว่าหลอดเลือดในสมองแตกจากภาวะเสื่อมของหลอดเลือดนั่นเอง ก็จะทำให้คนมีภาวะอ่อนแรงร่างกายครึ่งซีก หน้าเบี้ยว เดินเซ หรือว่ามีอาการชา ครึ่งซีกของร่างกายนั้นนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อชีวิตของเขา แล้วก็ทำให้เกิดความพิการตามมาได้ หากผู้ป่วยโรคอ้วนนั้นเป็นอัมพาตนะคะ จะมีการรักษาที่แตกต่างจากบุคคลทั่วไปที่เป็นอัมพาตอย่างไร เบื้องต้นเนี่ยในระยะแรกๆอาจจะไม่แตกต่างกันมากนักนะคะ แต่เมื่อคนไข้อาการคงที่ขึ้นแล้วเนี่ยเราจะต้องมากำจัดปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหล่านั้นนะคะ อย่างเช่นภาวะอ้วนถือเป็นปัจจัยเสี่ยง โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานเป็นปัจจัยเสี่ยง เราก็จะต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นให้ดี อันแรกก็คือต้องลดน้ำหนักค่ะ การลดน้ำหนักเนี่ยเราจะใช้โดยการควบคุมอาหาร การหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงนะคะ มีน้ำตาลสูง หรือว่ามีไขมันสูง ร่วมกับการเพิ่มการเผาผลาญของพลังงานมากขึ้น อย่างเช่นให้มีการทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น มีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเพื่อเผาผลาญพลังงาน ให้มีการใช้งานไม่เกิดภาวะพลังงานส่วนเกินและกลับไปเป็นไขมันซ้ำใหม่นะคะ
ผมคงต้องขอเบรกคุณหมอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะเวลาหมดแล้ว เอาไว้กลับมาคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้กับ Health Check
ถ้าเกิดคนอ้วนเป็นอัมพาตเนี่ยก็คือ 1 น้ำหนักตัวเยอะ 2 มีภาวะอ่อนแรงร่วมด้วย เคลื่อนไหวลำบาก เอ๊ะ เราจะไปออกกำลังกายได้อย่างไร
วันนี้สวัสดีนะครับ